โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดคนรู้ว่าปูเป็นคนชอบกินชีวจิตกินออร์แกนิกอยู่แล้ว และ Sizzler เป็นที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ยุ่ง และไม่ค่อยมีเวลาแต่มีอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นสลัดบาร์เขามีผัก ห้าสิบ กว่าชนิด เครื่องดื่มเขาไม่มีสารกันบูด จะมีเนื้อไก่หมูก็คือครบทุกอย่าง ใครชอบอะไรก็มาได้
แบบว่าพลังชีวจิตมากๆอาหาร
อืม ค่ะก็
แม่บ้านแม่เรือน
ค่ะก็จริงๆ หันมาดูแลตัวเองค่ะเป็นอะไรที่ชอบทำอยู่แล้วเป็นคนชอบปลูกผักทำอาหารทำผักเงี้ยค่ะพยายามปลูกอยู่แต่ไม่ขึ้นสักที <laughs> แต่ก็โอเคอยู่
เตรียมจะทำอะไรไหมคะเตรียม
อ่าก็มีมีโปรเจกต์อยู่ค่ะแต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแต่กำลังจะอยู่ในขั้นทำอยู่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้
พี่โน้ตก็ชอบพวกอาหาร
ชอบค่ะเขาค่อนข้างสนใจด้านนี้อยู่แล้วอืม
มีทำอะไรให้พี่โน้ตกินบ้างคะ
อ่าก็จริงๆปั่นน้ำผักให้กันจริงๆเขาก็ปั่นให้ด้วยเรื่องพวกนี้มากกว่าพูดคุยกันเรื่องนี้เฉย
เห็นล่าสุดมันเหมือนมีข่าวว่าไปดูรถด้วยกันมา
ๆอ๋อ ไม่จริงๆแล้วช่วงเนี้ยคือปูตั้งแต่ปูกลับมาปูเพิ่งมาคุ้นเคยกับถนนในเมืองไทยแล้วปูอะไม่เคยมีรถมาก่อนก็แค่เข้าไปดูเฉยๆก็มีที่ปรึกษาหลายคนก็คือให้คนว่าเออจะเอาไงแต่ณเวลานี้ยังไม่ได้จะซื้อรถนะคะเออ
หรือว่าเป็นรถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ปูไม่ขับรถสปอร์ตค่ะถ้าเกิดรู้จักนิสัยปูปูเป็นคนที่ทะมัดทะแมงมากแล้วยิ่งขับไม่เป็นไม่มีใครคงให้สปอร์ตให้ขับหรอก
ข่าวมาลามไปเหมือนว่าพี่เขาเซ็นเช็คซื้อให้เลย
โอ้ยใครเขาจะมาทำอย่างนั้นไม่หรอกค่ะจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในขั้นที่ซื้อด้วยซ้ำจริงๆปูเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดด้วยซ้ำถ้าเกิดรู้จักปู
หรืออาจจะ
เพิ่งรถเพิ่งได้รถตู้มาก็ขอโอเคกับตรงนี้ไปก่อน
แต่
หรือว่าอาจจะไปดูด้วยกัน
แต่ควงกันไปดูรถด้วยกันใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วปูอย่างที่บอกปูมีคนหลายคนที่ปูปรึกษาว่าเออเนี่ยคนที่มีรถก็จะถามว่าเออมีรถคันไหนยังไงบ้างแค่นั้นแหละค่ะแต่แค่คำปรึกษาเฉยๆอืม
เหมือนปูก็อยากจะมีไม้สักคันหนึ่งเหมือนที่เขาดูอยู่ ถ้าเป็นไปได้
ถ้ารู้จักปูปูเป็นคนที่แบบค่อนข้าง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนจะทำอะไรคิดนานมากก็คงอีกสักพักนานๆเลยค่ะใช่เป็นคนที่ไม่รีบเลยค่ะเออ
อืม
ไม่ไม่แพงเหมือนที่ทุกคนคิดเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันมากกว่าค่ะ เป็นคนนิสัยอย่างนี้มากเออ
แต่ว่าถ้าสมมติจะมีก็คือก็ตังเราเองซื้อเองเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆโอ้ยเป็นปูว่าเป็นข่าวที่ <laughs> ไม่น่าเป็นประเด็นเลยอ่ะ <laughs>
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนคนมองว่าเขาจะซื้อให้เรา
การไปดูรถเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะ คนหนึ่งเขาก็ไปดูคนก็แค่จับตามองเฉยๆแต่เฉยๆค่ะ ก็ขอเคลียร์แล้วกันว่าณเวลาเนี้ยยังไม่ได้ซื้อรถค่ะอืมดูเฉยๆ
อ่า ล่าสุดมันเหมือนแบบมีคนเขียนแซวเราว่าเหมือนแบบไปทำพิธีกรรมเกี่ยวกับแบบเมตตามหานิยมเขาเรียกว่าเจ้าอู่ดังเออ
เพิ่มเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ทำที่ไหน
ที่อ่างทอง
ว้ายไม่มีนะ
เออ
หนูยังไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรเออ
เป็นเจ้าอู่เหมือนเป็นเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ <laughs> โอ๊ยไม่มี <laughs> เออ
มีโอกาสเดินไปแถวเดินทางไปแถวนั้นบ้างไหมคะ
หนูหนูว่าเป็นคนอ่างทองอ่ะคุณแม่เป็นค่ะ แต่ว่าไปเฉพาะไปเยี่ยมคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เร็วๆนี้ได้มีโอกาสไป
ไม่มีมาเป็นหลายนานแล้วค่ะ ช่วงปีใหม่สงกรานต์จะแวะเข้าไป แต่ช่วงนี้คุณยายอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
คิดว่าคนปล่อยข่าวมาเพื่อจะ discredit เราด้วยหรือเปล่า
โอ๊ยปูว่ามันคือทางความเชื่อค่ะ ปูไม่ไม่อยากลบหลู่ใครเชื่ออะไรก็ปูก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า
จริงๆเขาเขียนบอกว่าเหมือนแบบว่าก็ทำกับพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเขาไม่ไปหรอก <laughs> แล้วแล้วหนูเนี่ยลูกครึ่งนี่นะจะไปชวนเขาไปทำจริงๆปูปูเป็นคนที่เข้าวัดจริงค่ะ เป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิพยายามทำบุญถวายสังฆทานเรื่องพวกนี้ปูทำแต่เรื่องอื่นนอกไปจากเนี้ย อันเนี้ยคือไม่ไม่ได้ทำค่ะ
จริงๆเรา
พอดีว่าปูไม่ค่อยทราบเรื่องพวกเนี้ยเลยก็ยังไม่สามารถไปร่วมอะไรได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทราบก็คือเรายังไม่คือไม่ลบหลู่แต่ก็ยังไม่ไม่รู้อะไรลึกซึ้งเกี่ยวกับมัน ก็เลยปกติอย่างที่เห็นในไอจีค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลาเรื่องปกติทำมา
อาจจะไปทำบุญแต่คนก็เหมือนแบบว่ามองไปอย่างนั้น
แต่ช่วงหลังก็ไม่ได้มีไปต่างจังหวัดเลยนะปูทำบุญอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวก็เห็นตามไอจีปูแหละปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารปลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมคะ ในทำ
เอ่อ
เสริมดวงเสริมบารมีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปูเรื่องพวกเสริมดวงไม่ค่อยได้ทำค่ะ แต่ว่าเรื่องเอ่อปูเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าทางธรรมะอะค่ะ ปูเชื่อว่าทำดีคิดดีก็ได้เรื่องดีๆตรงนี้ได้เน้นนี้มากกว่า คือทำทุกอย่างให้ดีพูดจาดีอย่าพูดจาไม่ดีคิดโลกในแง่บวก ให้เกียรติคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทางธรรมะอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดด้านอื่น คงไม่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 กล้า <laughs> เออเอาอันนี้ดีกว่า โอเค
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว